เกิดขึ้นอีกแล้วเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้โรงงานผลิตผ้าห่มครับวอดเสียหายเนี่ยไปกว่า 6 คูหาเลยแล้วความเสียหายนี่คือไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
5 ล้านบาทครับ
จะเป็นผ้าห่มที่นอนใยสังเคราะห์นะครับ ไฟก็จะลุกแรงหน่อยนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นปั๊มแก๊สนะครับ ข้างๆกันก็จะเป็นปั๊มแก๊สนะครับ
คุณผู้ชมหนึ่งคือ
รู้สึกว่าถ้า
โรงงานผลิตผ้าห่มอะ
ค่ะ
ไวไฟและเชื้อเพลิงอย่างดี
เชื้อเพลิงอย่างดี
แล้วเมื่อสักครู่ได้ยินเสียงคนบรรยายในคลิปไหมครับใกล้ๆกับอยู่ปั๊มก๊าซด้วยครับ
ค่ะ
โอ้ยอกสั่นขวัญแขวนอีกแล้ว
อ๋อนี่นะครับนี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองที่ร้อยเอ็ดครับที่ริมถนนร้อยเอ็ดวาปีปทุมตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองครับเพลิงเนี่ยลุกลามอย่างรวดเร็วเลยอย่างที่บอกไปว่าเก็บ ผ้าห่มครับเป็นโรงงานแล้วก็เป็นโกดังเก็บผ้าห่มด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เร่งฉีดน้ำควบคุมเพลิง ให้อยู่ในวงจำกัดครับเพราะอุปสรรคสำคัญก็คือลมกระโชกแรงเพลิงก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็วครับไปไหม้คูหาที่อยู่ติดติดกันเนี่ยอีก6คูหาจากทั้งหมด10คูหาด้วยกันใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครับจึงควบคุมเพลิงไว้ได้แต่ว่าทรัพย์สินภายในเนี่ยเสียหายเกือบหมดเลยคาดว่าเสียหายในครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า5ล้านบาทครับ เจ้าของโรงงานพอเห็นสภาพโรงงานตัวเองถูกไฟไหม้เสียหายเนี่ยถึงกับกอดญาติญาติเนี่ยร้องไห้เลยคุณอุทัยทิพย์เจ้าของโรงงานแห่งนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งกินข้าวอยู่ครอบครัว
ไม่ค่ะเพราะว่า เราก็นั่งกินนั่งสังสรรค์กันอยู่โต๊ะไม้หินอ่อนด้านหลัง
ที่หลังโรงงานครับ
แล้วน้องก็เลยเห็นเหมือนแบบว่าไฟมันลุก
แล้วเธอก็สังเกตเห็นมีประกายไฟบนหลังคา
พอไฟลุกแล้วก็รีบเอาน้ำมาลดแล้วทีนี้มันไปไวมาก
คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
เพราะว่า
หลังจากนั้นไฟก็ลุกพรึบเลยครับเธอบอกว่าเธอพยายามที่จะดับเพลิงด้วยตัวเองแล้ว
ไม่ค่ะเพราะว่า เราก็นั่ง กินนั่งสังสรรค์
แต่ไม่สามารถดับเพลิงได้ครับก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือควบคุมเพลิงครับ
แล้วน้องก็เลยเห็นเหมือนแบบว่าไฟมันลุก พอไฟลุกแล้วก็รีบเอาน้ำมาลดเราก็นั่งกินนั่งสังสรรค์กันอยู่โต๊ะไม้หินอ่อนด้านหลัง แล้วน้องก็เลยเห็นเหมือนแบบว่าไฟมันลุก พอไฟลุกแล้วก็รีบเอาน้ำมาลด แล้วทีนี้มันไปไวมาก เพราะว่ามันจะเป็นผ้าห่มกองอยู่ตรงที่จุดเชื้อเพลิงมันขึ้น มันน่าจะเป็นไฟลัดวงจรอยู่ตรงมุมนี้ค่ะ แล้วมันเพราะว่าเราเก็บตรงผ้าห่มไว้ฝั่งนี้ค่ะ แล้วมันก็เลยเริ่มลุก
มันมีเสียงยังไงไหมครับเสียงระเบิดไหม
ไม่มีค่ะ เพราะว่านั่งกินกันอยู่ แล้วก็ปิดไฟทั่วปิดไฟหมดร้าน แล้วก็นั่งกินอยู่ด้านหลัง แล้วก็เลยเห็นประกายไฟขึ้นค่ะ ก็เลยรีบเอาน้ำมาลด แต่ว่าลดไม่ทัน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ